สวัสดีค่ะ วันนี้มาเข้าครัวกับเมย์นะคะ มาทำแกงเปรอะทานกันจ้า อันนี้คือส่วนพริกแกงนะคะ จะมีพริก มีหอมแดง มีตะไคร้ แล้วก็ข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ จะมาตำรวมกันนะคะ เป็นเครื่องแกงนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่เอ่อหน่อไม้สดต้มแล้วนะคะ ต้มให้จืดแล้ว แล้วก็มีเห็ดเข็ม มีฟักทอง อันนี้ใบแมงลักนะคะ ตะไคร้ทุบ แล้วก็ผักกระเยง ส่วนอันนี้เป็นใบย่านางที่คั้นแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เอาใบนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปกองใบนี้ทิ้งนะคะ ก็มีปลาร้านะคะ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆก็ใส่ตามใจชอบนะคะ ก็จะมีผงชูรส ใส่น้ำปลาอะไรเพิ่มนะคะ แต่ว่าจะขาดปลาร้าไม่ได้นะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เอาน้ำใบยะนางตั้งเตานะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกรวมกันสามอย่าง สี่อย่างลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็คนนิดหน่อย เราจะใส่หน่อไม้กับเห็ดลงไปเลยนะคะ ค่ะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ฟักทองค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันหน่อยนึงนะคะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ ของเมย์จะตัดน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเมย์ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะว่าเอ่อน้องที่กินด้วยเขาไม่กินผงชูรสนะคะ แล้วก็เอาใส่น้ำปลาร้า ส่วนรสชาตินี้ปรุงตามใจชอบนะคะ ชอบเข้มข้น น้ำเข้มข้นขนาดไหนปรุงได้เลย หรือว่ารสชาติอยากได้เผ็ดก็เพิ่มพริกลงไปนะคะ ตอนที่ตำเครื่องแกงใส่เกลือลงไปตำด้วยแล้วเนาะ เราจะปรุง รสชาติอ่อนๆไว้ก่อนนะคะ ค่ะ รอให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผัก พอเดือดแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ฟักทองสุกแล้ว เราชิมรสชาติโอเคแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักกระแยงลงไปนะคะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ก็ คนคลุกเคล้านิดนึง ให้ผักสลดนะคะ แล้วก็ปิดไฟพร้อมทานได้เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะคะ นี่ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานจ้า